ถ้าดูแลชอบฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister WutX2 นะครับผมกับเกม ARK Survival Evolved โหมด Brutal กับซีรีส์เจ๊ติ๋มซีซั่นที่ 2 นะครับผม วันนี้ก็อีกเช่นเคยนะ ออกตามล่าสัตว์เลเวลเยอะๆนะครับผม แต่วันนี้เราจะเปลี่ยนโซนนะ มาโซนแบบแถวเสาเขียวบ้างนะ เผื่อแบบเจอตัวอะไรเลเวลแบบเยอะๆนะ สามเขาก็อยากได้นะ ตัวแบบเลเวลเยอะๆ เฮ้ย อะไรอะ ทับปิจลา 450 ตัวผู้ เฮ้ย มันหายากนะ ทับปิจลาเนี่ย ทำเป็นเล่นไป การจับก็จะยากนิดหน่อยนะครับผม ต้องรอให้มันลงจอดก่อนนะ เราถึงจะจับได้ ต้องรอนะ แล้วก็ห้ามมีตัวอะไรไปวุ่นวายกับมันด้วยนะทุกคน ตอนนี้ก็รอให้ทัพปิจลาลงก่อนละกันนะ อุตส่าห์เจอเลเวล 450 ตั้งที รอพี่แกหน่อย เดี๋ยวพี่แกเหนื่อย พี่แกก็ลงจอดเอง ตัวอื่นก็ไม่มีตัวไหนที่แบบน่าสนใจไปกว่าทาปิจลาตัวนี้แล้วนะ เดี๋ยวรอพี่แกลงจอดแป๊บหนึ่งแล้วกัน สเต็กโก 285 กับ สามเขา 165 ถือว่าน้อยนะ แต่พี่แกลงจอดยังนะทุกคน พี่แกก็ยังแบบบินชิวๆอยู่ เฮ้ย มาลงจอดเถอะ ชิวเกินดูดิ เฮ้ย เหมือนจะมีลุ้น หรือเปล่า ไม่ แม่งเอ้ย มันหลอกเรา ไอ้ทับปิจลาตัวนี้มันเล่นลิ้นว่ะ มันสับขาหลอกพี่ทุกคน มันทำเหมือนว่ามันจะจอดแล้วนะ จะจอดแล้วนะ แต่มันก็ไม่จอดสักที แล้วเราก็พออย่าพยายามไปบินใกล้มันนะ ไม่งั้นมันจะตกกระจายแล้วก็ตะเลิดหนีไปได้นะทุกคน ต้องระวังนะ ต้องแบบใจเย็นๆนะทุกคน เราต้องรอให้มันลงจอดเท่านั้นนะ เราถึงจะเข้าประชิดตัวแล้วเคลี้ยงโบล่าใส่สักทีแล้วก็ได้เลย เตรียมโบล่าก่อน แต่ไม่รู้ชาติไหนมันจะลงจอด เฮ้ยเฮ้ยยังไง บินวน ไอ้นี่มันสับขาหลอกเก่ง ค่าสลบ 12,000 ประมาณ 12 ดอกก็น่าจะล่วง การยิงไม่ยากนะทุกคน แต่ สิ่งที่ยากก็คือ เราจะเข้าไปชิดตัวมันแล้วก็เคลี้ยงโบล่าทันหรือเปล่า อันนี้แหละ คือประเด็นนะ แต่ตอนนี้นะ ประเด็นหลักก็คือ เมื่อไหร่มันจะลงจอด กูไม่รู้แหละ โอเค รอนี่แหละ ก็ถือโบล่าไปเลย ตอนนี้มันหันหน้ามาหาเรา ต้องแอบหน่อยนะ เข้าด้านหลัง เฮ้ย ไม่โดน จังหวะนี้ จังหวะนี้ โดน โดน มีบุญเว้ย เกือบไป แม่งตกใจตัวอะไรไม่รู้ หรือน่าจะตกใจตัวเรา เกือบไม่ได้ไปแล้วทุกคน โอ้โห เจ๊ติ๋มเรามีวาสนาอยู่ ได้ขี่ทาปิจาราเว้ย นี่ ได้แน่นอนนะ ถ้าเรา คุยยังโบล่าติดก็คือได้ 100% เลย ไม่ต้องคิดอะไรมาก ถ้ามันไม่หลุดนะ ถ้าหลุดก็แม่งเอ้ย สวย โอเค ไม่หลุด ไม่หลุด แจ๋วเลย ดอกแรกแม่งปลาว่าวเฉย แต่ไม่เป็นไร มันโง่ไง มันลนไง บินไปติดแล้วก็ตายไปเอง เดี๋ยวหาเนื้อน่องก่อน ไอ้พวกนี้มันเลือดเยอะ ไม่อยากไปวุ่นวาย เอานี่ดีกว่า สเตโก แรงอยู่ มาดิ โอ้โห เนื้อน่องก็ไม่ให้ สเตโก เกินไป เกินไปนะบางทีอ่ะ อาเจนผมแบบ damage เบาๆนะ ได้มาอันหนึ่ง สภาพแม่ง ผมน่าจะฟาร์มเอง น่าจะได้เยอะกว่า ได้5อัน แม่ง 4เวก มาดิ นี่ เอามันตายซะก่อน สวยเลย อดได้เนื้อน่อง อ๋อ ได้มาอันหนึ่ง โอ้โห แถวนี้ก็ไม่มีตัวอะไรให้เราแบบ ล่าเนื้อน่องได้เลยนะ เท่านี้มันไม่พอดิ นี่นี่นี่ดิโพโดคัส เนื้อน่องฉันดี โอเค มา ได้แน่ครั้งนี้ โอ้ย ได้เยอะเลย โอเค น่าจะเพียงพอ จอดเลย หายากนะ ทาปิจารา 450 อ่ะ บอกเลย เราถือว่า โชคดีมากๆทุกคน นานอยู่นะ มันกินนานอยู่นะ เราไปตั้งนานแล้ว มันเพิ่งได้หิว น่าจะรอสักพักใหญ่ๆนะทุกคน ตอนนี้ก็ใกล้จะตื่นเต็มทีแล้วนะ สำหรับทาปิจาราของเรานะ โอเค ได้เป็นที่เรียบร้อยนะ ขั้นตอนต่อไปก็คือ ที่ขี่นะ อันนี้สำคัญมาก เราก็แลกเช่นเคย ทาปิจารา เอาแต่ไม่พอ แลกเพิ่มสัก 200 ก็พอ โอเค นี่ได้มาแล้ว ทาปิจารา armor 85 นะ ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะ แต่ก็ ดีกว่าของคราฟเดิมๆนะทุกคน นี่ speed ก็ยังช้าอยู่นะ แป๊บหนึ่ง อาเจนตัวนี้ก็ ให้อยู่ตรงนี้แหละ เอาปอกคอมาด้วย โอเค เอามา แล้วก็ โอเค น่าจะไม่เป็นอะไรแล้วสำหรับอาเจนของเรา เดี๋ยววันนี้พาทัพปิจาราไปฟาร์มเลเวลกันหน่อยละกัน ก่อนที่จะฟาร์มเลเวลก็เหมือนเดิม amber เยอะนะครับผมซื้อคูณไปด้วยนะ จะได้แบบฟาร์มเลเวลได้แบบเยอะนะ จะได้ขึ้นเร็วๆหน่อย damage เบาๆแต่ก็ฟาร์มได้อยู่ โอเค ได้มาแล้ว1ขั้น ตัวนี้ก็จะเน้นไปทาง speed นะ ไว้จับสัตว์ในอนาคต โอเค แถวนี้มีตัวอะไรให้น่าสนใจบ้าง ที่เราแบบเก็บเลเวลได้เยอะๆนะ ก็มีพวกสามเขานี่แหละ นี่ ตรงนี้สามเขาเลเวลเท่าไหร่ 60 แถบนี้ไม่ค่อยมีตัวเลเวลเยอะเลย แต่เราก็ได้ทาเปจารามานี่หว่า 450 เลย เตาเท่าไหร่ 30 โอเค ทาเปจาราก็ สามารถโจมตีได้นะ ในเมื่อเราจอดเหมือนกับ RJ เลย แต่พิเศษก็คือมันจะบินถอยหลังได้นะนี่ ซิกแซกซ้ายขวาได้เลย แล้วก็สามารถใช้อาวุธบนตัวได้ด้วย แต่ต้องกดไป นี่ก่อนนะ มันก็สามารถใช้อาวุธได้นะนี่ โคตรเฟี้ยว โคตรเฟี้ยว โอเค ไป เก็บเลเวลกันต่อ เฮ้ย ทาเปจาราอีกตัวหนึ่ง เลเวลเท่าไร 60 เฮ้ย ถือว่าเราโชคดีนะ มาเจอกับ 450 เลย มันหายากนะบอกเลย ไม่ได้แบบหากันง่ายๆนะ ทาเปจาราเลเวลเยอะ ไปลุยกันต่อ แถวนี้ไม่มีตัวอะไรแบบให้เราแบบ เก็บเลเวลได้เยอะๆเลยนะ เฮ้ย นี่ตัวนึง สไปโนก็เจอแต่แบบเลเวลน้อยนะ นี่ ไปไหน วิ่งไปไหน เฮ้ย มันวิ่งเร็วว่ะ ถ้าปิจาราผมจะไล่ตามทันหรือเปล่า นี่ นี่ ทีเดียว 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 มาดิ มาดิ อึ๊บ เอ้ย เอ้ย ไม่ได้กลัวเว้ย ได้มากี่เวล 3 เลเวลเลย <coughs> ก็จะบินเร็ว เอ้ย บินได้อยู่นะ ไม่ได้เร็วมาก แต่ก็แบบ ดีกว่าแรกๆอ่ะ ที่แบบ โอ้โห ช้ามาก โอ้ย ทีเวก ทีเวก โอ้ย 210 เลย ตรงนี้แหละ บวกเลเวลเยอะแน่ นี่ กลับไม่โดน มาดิ มาดิ เอ้ย มาสิวะ อย่ารีบตายนะ นี่ โอ้โห ได้เลเวลเดียวเอง หวังไว้สัก2เลเวลนะ แต่ได้มาเลเวลเดียว ขอแจมด้วยคน นี่ อุ้ย ตัวนี้เลเวลเยอะนะ แรปเตอร์ 360 เลย เดี๋ยวรอมันขึ้นจากน้ำแป๊บหนึ่ง มา ไอ้น้อง มา level up เดี๋ยวเจ้าอีกตัวนึง นี่ ลงจอด ไม่ลง ไม่ลง ไม่ลงก็เป่ามานี่ เรียกมาก่อน โอเค หยุด ไปเดินทางกันต่อแถวนี้แบบ มีแต่ตัวแบบให้เลเวลเราน้อยๆนะ เดี๋ยวเราต้องไปโซนอื่นกันบ้างนะทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่เดิมนะ ที่เก่าที่เดิมเลย หิมะเหมือนเดิม นี่ นี่ เพราะตรงนี้ผม บอกได้เลยว่าแบบ มันเจอตัวเลเวลเยอะค่อนข้างมากนะ แล้วทีเร็กผมตายเฉย โดนในพวกนี้ฆ่า โอ้โห สวยเลย แม่งเอ้ย จะได้เลเวลซะหน่อย นี่ เนี่ยมันมีพวกแมมมอส พวกทีเร็กเยอะนะ แถวหิมะนะ มันก็เลยให้เลเวลเราค่อนข้างเยอะนะ มา นี่เห็นไหม ได้เยอะอยู่ นี่เห็นไหม ฆ่าทีเล็กทีนึงก็ได้เลเวลเยอะนะ ทำเป็นเล่นไป มันก็แล้วแต่วันนะ บางวันก็ไม่เจอทีเร็กเลย แต่วันไหนโชคดีก็เจอหลายตัวหน่อย แล้วก็ยิ่งแบบเจอตัวแบบเลเวลเยอะนี่บอกเลยว่า เลเวลแบบพุ่งกระฉูดนะ ขอแจมด้วยดิ กัดแรงกันจัง ฮะ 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 ไม่รู้เลเวลเท่าไหร่กันบ้างนะ ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ ได้อยู่ โอเค ตรงนี้เกลี้ยง ตอนนี้ speed up ไม่ได้แล้วนะ ต้องถอดสร้อยก่อนแล้วก็ค่อย up speed นะ เพราะแบบ มันตันแล้วนะ แต่ก็ยังบินไม่ได้เร็วมากนะ ไม่เป็นไร <coughs> ประมาณนี้ก็โอเคอยู่ ไม่ได้แบบช้ามากนะ แต่ถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับปากแหลมนะ เพราโนดอนนะ มันก็คนละเรื่องกันอยู่แล้วนะ มาดิ จอดโจมตีดูดิ ว่ามันจะแรงไหม ง่ายกว่า <coughs> บินมันเล็งยากนะทุกคน ถ้าเราจอดก็จะง่ายขึ้น โอเคมา นี่ มาดิ ง่ายขึ้นเยอะเลย อะไร อะไร อย่ามาห้าวไอ้น้อง พี่จอดเล่นดีกว่า กระเด็นกระเด็น ก็เจมได้เฮ้ยลอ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 ย แม่งเอ้ย เข้าไม่ถึง ได้พี่เว้ย ทีเวกอะ นี่ นี่ มาดิ มาดิ ใครตุ๋ย ใครตุ๋ย ไปไหน ไปไหนจ้ะน้อง โอเค level up อีกแล้วว่ะ เอ้ย เร็ว แต่เรา up เป็น speed น่าจะได้อีก 2-3 ขั้นนะ เดี๋ยว มันน่าจะ up ขึ้นไปถึง 200 อ่ะ แล้วก็จะ up ไม่ได้เลยนะ มาดิ นู่น ทีเล็ก ทีเล็ก เลเวลเยอะ ตัวนี้ เดี๋ยวขอค่าก่อน โอ้โห 30 แม่งน้อยเกิน เฮ้ย ตีไม่โดน แม่มอสต่อเลย มา ไอ้น้อง ขอจอดแล้วก็โจมตีแบบเน่ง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  เน่งเน่งไปดิ แรงปะล่ะ นี่ ไป ไป อยากเจอทีเร็กว่ะ แม่งฆ่าช้างมันได้ไม่ได้เยอะมากนะ แต่มันไง ช้างเลือดมันเยอะไง ตัวมันใหญ่ด้วย เป้าหมายแบบ โจมตีแบบเอามันได้อยู่ แต่ไม่ได้ให้เลเวลอะไรเยอะมากมายนะ เฮ้ย ทีเล็ก ทีเล็กด้านหน้าเลยฆ่าตัวนี้ ฆ่าตัวนี้เฮ้ย2ตัวเอ้ย ได้อยู่ เลเวลน้อยจังวะ เฮ้ยตัวนี้พอใช้ได้อยู่เลเวล ไม่คีเรมากฮะ มาสิน้อง ไม่คณามือพี่หรอก บอกเลย เฮ้ยเฮ้ย31 31 31เฮ้ยมันลุมมันลุมทุกคนมันลุมผม มันลุมเจ๊เลยเว้ยเอาดิตายไปหนึ่ง เอาดิ มาดิ มาดิ31ก็ไม่ถือว่าลุมโอ้ย แม่ง เอาเรื่องเอาเรื่อง เลเวลเท่าไหร่สไปโน45โคตรจะน้อย ไปเดินทางกันต่อไม่เจอแบบเลเวลเยอะเลยนะ เจอเพลานโนดอนไปตัวหนึ่งแบบ ไม่เจออีกเช่นไม่เจอ อีกเลยนะ ได้มา3คัน ตอนนี้เท่าไหร่194แล้ว จะตันแล้วนะสำหรับ speed ของ ตัวนี้นะ ทาเปจาราตัวนี้นะ มันก็ไม่ได้เร็วมากอะไรขนาดนั้นนะ แต่สามารถเอามาจับสัตว์ได้อยู่ มันเท่ไงนี่บินได้หลายมิติ แต่ถามว่าแบบทำอะไรได้บ้างก็ไม่ได้นะ แนะนำให้เล่นอาเจนพวกอะไรประมาณนี้ดีกว่านะ แต่มันแค่เท่เฉยๆนะ สปีดก็ไม่ได้เร็วอะไรมากมาย เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยเจออัลฟาแบบทีเร็กเลยว่ะ อยากลองฆ่าสักตัว พอแบบพี่แบบมีตัวโหดๆในบ้านเยอะนะ มันหายหัวไปเลยอัลฟาน่ะ ตอนแรกๆแม่งเอ้ยมาจังนะแถวๆบ้านเนี่ย เจอแต่อัลฟาทีเร็ก ตอนนี้พอแบบพี่มีกองกำลังที่แบบโหดเหี้ยมไง มันหายหัวไปเลย โคตรเศร้า อยากได้ทีเร็กอยู่นะ แต่แบบ เลเวลไม่โอเคว่ะ มีแต่แบบตัวเลเวลน้อยๆนะ ตอนนี้ผมเจอทีเร็กเลเวลสูงสุดแค่ 435 นะ อยากได้แบบ 450 เต็มอะไรประมาณนี้นะ แต่มันก็แอบแบบหายากอยู่ ปุ๊บ น่าจะได้อีกขั้นเดียวนะ สำหรับทาเปจาราของเรา สปีดก็จะเต็มขั้นนะทุกคน แถวนี้ก็ไม่มีอะไรให้เล่นเลย มีแต่ตัวแบบกากๆทุกคนแถวบ้านเรา วันนี้จะมีทีเร็กให้เราฆ่าหรือเปล่า แถวบ้าน ไม่น่าจะมีนะ ผมดูจากทรงละ มีแต่แบบพวกกระจอกวันนี้ เฮ้ย นี่นี่นี่ทีเร็ก ทีเร็ก อุ้ย 405 เห็นไหม เฮ้ย แต่ผมไม่เอาเว้ย ระดับพีมต้อง 450 เว้ย อันนี้ก็เก็บเลเวลไปก่อน มา แลกกันคนละทีกันเลยน้อง มาดิ ได้สัก2เลเวลไหมทุกคน คิดว่าไง ไม่ได้วะ ได้มาเลเวลเดียวเอง จะลองไงว่าแบบมันจะอัพได้หรือเปล่านะ สำหรับสปีด มันน่าจะตันแค่200นะ ถ้าจำไม่ผิด มาดิ เอาขาโนตายเฉย ขาโนมันอ่อนแอเกินไปไง ตีธรรมดาก็แรงอยู่นะ อุ้ย แต่พวกเลือดเยอะก็หลายทีอยู่ เอ้ย อาเจนเยอะจังวะ โดนแก๊งอาเจนลุมว่ะ ตีโดนบ้างไหมไม่รู้ อ๋อ ได้อยู่ โดนอยู่ ตายอยู่ตัวนึง ตอนนี้เลือดเยอะใช่ไหม งั้นต้องโดนสุดบั๊กไปก่อน เดี๋ยว ขอบินด้วยเว้ย มาดิ มาดิ เอาดิ ต่อทีละนิด ทีละร้อย ทีละร้อย 200มานี่เลยอะเจน นี่มาเล่นกับผมนี่ นี่ มาดิ โคตรชุลมุนอะ เออไปตีโดนไอ้อีแวงว่ะ แม่งมันไล่ฆ่าผมแล้ว เออ มาดิ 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 เออ หมดเว้ย level up ไหม ยังไม่ up นิดเดียวเอง แม่ง เดี๋ยว หาตัวฆ่าก่อน เอ้ย คาโน่พอดีเลย ด้านหน้า เลเวลผม up แน่นอน นี่ นี่ เออ เออ ทีเร็กไม่เอา เออ ไม่ใช่ดิ แรปเตอร์ ตอนนี้มีอาเจน เลเวลเท่าไหร่ 60 โคตรกระจอก โอเค มาดูว่าจะอัพได้หรือเปล่า นี่ อัพไม่ได้เลยนะ มันตันแค่นี้แหละ เพิ่ม speed เอ้ย เพิ่ม damage ไปแล้วกัน เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ไออีแรง ไอเวน มาเอ้ย เอ้ย เออ ตายไปหนึ่ง เออ ห้าว ห้าว แม่ง โอเคครับผม ก็สำหรับคลิปทาปิจาราก็น่าจะทิ้งท้ายเพียงเท่านี้เลยนะ พอแบบไม่มีอะไรให้เล่นแล้ว ตอนนี้ เลเวลก็ขึ้นมาพอสมควรนะ ตอนนี้ก็เกือบเลเวล 700 กันแล้วนะทุกคน ก็ถือว่าสุดพอสมควรนะครับผม ก็ใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับผม เจอกันคลิปหน้าบาย